งสี่คนเฮาโนวันนี้มาเป็น
น้องเปียก ลูกไส้
ทา
น้อง
แม่ปิยพร
งมาเป็น
น้องเปียก
ลูกไส้
ทาง
น้องชายปิยพรเขา
แม่ปี น้องไส้บอกเอาว่าแม่นลูกว่าแม่น
พ่อแม่เอ้ย
น้องชายปิยพรเขา
ผู้บ่นอลูกสี่คนเจ้าดินที่ห้องสะเมินกา
หน้าตาใกล้เคียงกันพี่น้อง อายุใกล้ๆใกล้เคียงไล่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 
ห่างกันเศร้า
ร
พี่น้องใจ
ปีนี่ละ
ตายละเนอบ่ยังทาง
อายุไกลเคียงกันเศร้ากว่าปีนี่ละ
จากพ่อแม่ของซุมเมา
โอ้ยคือว่าอย่างนั้นแท้
พ่อบ่มาเห็นใจแม่บ่มาเห็นใจ ลูกสี่คนแล้วคราวนี้ต้องตายแท้แน่นอนละคงบ่มีแล้ววันหน้าบาดพ่อแม่กลับขึ้นมาสีบาเท้าคงตายก่อนพ่อแม่เอ้ยลูกสี่คนลาแล้วเด้อมือนี้ชีวิตสิ้น
จะพาไป
ดินดาวลง โอ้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 
มึงเนี่ยเปลืองอีเปีย
ย
ไม่ไทยมาตั้งแต่
เออตายตายเลยเนาะพ่อ
ตายตาย
เอาสิตายแล้วสิ
ตาย
โอ้
มันเป็นมันเป็นมันเป็น
ตายแบบไปไทย
เว้นไม้ไทยได้ตาย
ความเจ็บปวด
เพราะว่าหนูก็บ่เคยว่าของผู้ชายหนูก็เลยบ่กล้าว่าย่านพาว่าไปทั่ว
โอ้ย สบาย
มันมันมันอยาก
ที
มองแบบโอ้
นั่งบ่ได้
มันออกมาจากอารมณ์มันมันคือเขา
แล้วเขา
เขาคิดถึงความเป็นจริงนะเลยกินขนมลงทอง คือเจ็บหน่วงทรมาน
เต่าตัวนั้นได้
หูตาลายบ่เห็นหยัง
พ่อแม่
ต้องเราต้องเล่นไปด้วย
มาเถ่า
มันต้องอินได้บท
ใช่หูตาลายบ่เห็นหยังมาสั่งเป็นแนวนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อาการนี้บ่เคยพอ
มึงหย่อง ด่ากูดิ
ทั้งสี่คนเฮาโนวันนี้มาเป็นทางมาเป็นทาง
ปากเสีย โอ้แม่โอ้แม่ โศกพี่น้องโศก
พ่อแม่เอ้ยเราเข้าใจสิขาด
ยังนำจะเอาอันนี้มาให้
พระเอกกังกาดำได้ในปลาได้บอกตรงบ่
แหนม
พ่อแม่เอ
ยัดใส่ปากผากมึงเลย
้ย หูบ่น้อลูกสี่คนเจ้าดินเฮห้องสะเมนกา
กินอะไรเหรอยัดที่หู
ตายละเนาะบ่ยังค้าง จากพ่อแม่ของซุ่มเมาพ่อบ่มาเห็นอันนี้คือเป็นคำเว้าเป็นคำเป็นคำเพ้อ
ยังหลกคือบังคับ ตั้งใจเลย
ช่วยใจตั้งใจเบิ่งคักแน่
มันเหมือนแบบว่า
พอแล้วเว้า
มันเป็นผู้จังลำพันออกมาจากของตาย
เรารำเก่งไหม
พ่อบ่มาเห็นใจแม่
เนาะพ่อเนาะ อ่า
รำแล้วมันเข้าถึงอารมณ์มัน
บ่มาเห็นใจ
มันอินไปนำบท
มันเป็นมันเป็นกรลำเชิงคำพูด
เราต้องใส่อารมณ์ไปนำตลก
บางคำก็ละเอ้ามันคือบ่คองค่ะการที่เขาเจ้าเขียนบ่คองนั่นแหละคือคำ
ให้ผู้เพิ่นไปเบิ่งให้เพิ่นได้ ให้ไปนำเฮาพร้อม
คำเว้าคำนั่น
พันละนา
นี่ถ้าเล่นถึงบทฉากนี้แค่กินแค่นี้ปั๊บหน้าเวทีห้องเลย
อ๋อโล่เย็นเลย สุกมาทำทายมาทำเลยสุกไปนะ
ก็อินกับพยาการอยู่ว่าฉากนี้คือฉากฉากต้องได้ฉากสีได้
สุกมาทำทาย
ต้องได้
เรื่องฉากฉากประมาณ
ต้องเล่นให้ได้
ข้ามแล้วเลย
กลาง นะ
ความเจ็บปวดเนาะกำลังเล่นนิดหน่อยมวนมาละเอาบักลากินขนมพ่อแม่โจมฝากมาให้โอ้ยคือดีใจแท้
เพราะว่า เพราะว่าบรรยากาศในการซ้อมรำมื้อแรก
คำ
ป้าลุงนาอาหมูเจ้ามาจังใด
ได้แจ็คซีคลิปพ่อ
กินกินแล้วเก็บขวด
สี่
เอากินแล้วคือเก็บจังสันเป็นยังไงเห็นตลาดที่ตลาด
มันกูนอนตายตาลับแต่เดียว
คนตลาด เห็นคือไอ้บ่เป็น
เออ
เอาคือเป็นจังซี่
สันดาน
ผู้ไอ้ก็เศร้าบ่น้องผู้น้องก็เศร้าใส่ไอ้
นอนตายตาลับมันว่ะ
กินขนมลงท้องคือเจ็บหน่วงทรมาน
ได้เงี้ย ความหมายมันต้องเป็นแนวนั้นอยู่แล้ว
หูตาลายบ่เห็นหยังมาสั่งเป็นแนวนี้คือคือลำเพลินมันสามารถที่จะเร่งจังหวะได้
มึงว่าตายนะมันล่ะ
มันมันพูดให้เร็วก็ได้คือคือถ้าถ้าเอาจริงๆเรากินขนมลงท้อง
ว่า
คือเจ็บหน่วงทรมานตายบ่เห็นหยังมาสั่งเป็นแนวนี้และอาการนี้บ่เคยพอ ทั้งสี่คนเราเนาะวันนี้มาเป็นตา
เป็นนั่นก็สิล่ำเหรอ
งมาเป็นตาง
เอากับออกสากยืนเสนอหนาตัวเนาะ
พ่อแม่เอ๋ย พ่อแม่เอ๋ย
เป็นสแต็กผู้เดียวเหรอ
หูบ่เนาะลูกสี่คนเจ้าดินเฮห้องสะเม็นกาย นี่คือสับจังหวะให้มันเร็ว
ส่วนเขาไปอย่างยามสอบ
แล้วตายแล้วเนาะตายแล้วเนาะเอาลองมาเบิ่ง
ก็แล้วแต่ว่าปอดต้องไปตัวเขากินแล้วมันเห็นติไปฟ้าไป
กินขนมลงทอง
ให้บอกกูนี่
คือเจ็บหน่วงทรมา
จัดการเอง
น หูตาลาย หูตาลายบ่เห็นหยัง มาสร้าง
มัน
หูตา
เป็น
มีมันมีสี่มันมี
แนวนี้
แนวนี้
สี่สาวนั่นออกเทวดาสี่องค์
มาสร้างเป็น
เพื่ออะไรทำไมถึงแอว
แนวนี้
เทวดาผู้หญิงสี่องค์
เพราะว่าเพราะว่าเราต้องการที่จะขึ้นไปเอาเสียงสูง
เออ
ถ้าแนว
แล้วที่มี
ถ้าแนวเสียมัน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 ยิงขึ้นตัวสูงไม่ได้ มันต้องแอว
เออ
มาสั่งเป็นแนวนี้
สี่คนออก
มาสร้างเป็นแนวนี้
บอ ถาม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 มึง
แนวนี้
แนว แนว
บอกก็
เป็นต้อง
นี้
สิจัดคนลงอีกหน่อย
สั้นนะแม่ฟังขอลำ
เออ
มาสร้างเป็น
เป็นต้อง
เป็น
แนว
สั้นนะ
สั่นๆนะลูกมาสั่งเป็นเป็นนี่สิเดี๋ยวบนเป็น
เออ
มาสร้างเป็น
ดิ
มาสร้างเป็นแนวนี้
เป็นมาสั่งเป็นแนว
มาสร้างเป็น
มาสั่ง
นี้
แนวนี่
เออ
มาสร้างเป็นแนว
เป็นก็สิได้เกียรติแล้วยายไล
หูตาลายบ่เห็นหยังมาสั่งเป็นเป็นจังซี่
กินขนมแล้วลงท้อง
มาสร้างเป็นแนวนี้
ยายไลเป็น
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
เป็น
เฮ็ดได้สิร้อยลูกว่าเว้าไปทางศรีสะเกษเด้นี่
เป็นแนวนี้
มาสร้างเป็นแนวนี้
เอออาการมีบ่เคยพอ ตั้งสี่คนเฮาเนาะวันนี้มาเป็นตางมาเป็นตาง
ก็เอาอันมาให้หน่อยเนาะ
เราเล่นเสียงเบาๆ เบาๆ
อาการนี้บ่เคยพอ
เพื่อที่จะเก็บลมไว้
อาการนี้บ่เคยพอ
เป็นหยังเลย ยางแตกดิ
ทั้งสี่คนเฮาเนาะวัน
แตกตุ่มเลยบอก
นี่ใครตอบว่า
นี้มาเป็นตาง
นั่นอยู่ มาเด้อขวัญเด้อ
มาเป็นตาง
สวัสดีค่ะ
มาเด้อขวัญเอ
สวัสดีจ้าสวัส้ดีจ้าสวัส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 ดีจ้า
ย
อืม
ไล่ขี่คอย
เออ
ขี่หกสิบเนี่ย
โอ้หัวมันหัวมันมีอาการแล้ว
เนี่ยเพราะ
มันบวมใช่ไหม
มันบวมบ่
มันนั่น
ตึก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 
บวมหรือสั่น
มันอะไรมันสั่น
ตึกบ่ อ๋อ
พออาทิตย์ก็มาแล้วพี่น้อง
มันอะไรสั่นคือดังบวมน่ะ
ขนมลง
อาแม่ยังตั้งแต่เราเห็นกัน
ทางนั้นไปทางนี้ก็สิไปทางนั้นเดี๋ยวสิส่วนหมู่ไปแม่กำลังสิว่าขึ้นก็แล้วสิไปด้วยกัน
มันมันเร่งจังหวะแล้วนะ
และกินขนมลงทอง
ลงท้อง
สวัสดี
ลง
ขนมลงทอง
ลงทอง คือเจ็บหน่วงทรมานทรมาน
ตาลายบ่เห็นหยังมา
ของเจ้าของอยู่ใส่ที่ว่าให้ที่บอกมานำเห็นหยัง
ตาลายบ่เห็นหยังมาสร้างเป็นแนวนี้ เป็นจังซั่นมาสร้างเป็นแนว
มาสร้างเป็นแนวนี้
เออมาสร้างเป็นสันแน
มาสร้างเป็นแนวนี้
อาการนี้บ่เคยพวกล้ำโศกมันต้องดันในสุดดันน้ำตาออกมาได้แล้วกินขนมลงท้องคือเจ็บห่วงทรมานหูตาลายบ่เห็นหยังมาสั่งเป็นแนวนี้และอาการมีบ่เคยพอทั้งสี่คนเฮาเนาะวันนี้มาเป็นตางมาเป็นตาง
คนสิสะอื่นน้ำเริ่มสิตายเริ่มสิเจ็บ
พ่อแม่เอ้ยบ่เนี่ยคือพ่อแม่บ่อยู่บ่อยู่หันเจ้าของสิตายมันต้องมันต้องดันออกมาคันบ่ซั่นมันตะกี้บ่บ่ให้เลยถ้าเข้ามาฟาดกันตะกี้
ตอนนี้ก็ซ้อม
วันนี้พาเข้ามาจังเกี่ยวเกี่ยวใส่ใส่อันโบบึ้มเลยบัดนี้ให้อีหลีบัดนี้
หันพ่อมาได้ทาง
เออ
จุกพร้อม
จุกเลยเนาะเอ๊ะกินขนมลงทงเลย
จุกอีเดียวเนาะของแท้
เมื่อเก็บหลวงทรมานตาไล่ไว้เนี่ยมาสั่งเป็นแนวนี้การเล่นหมอลำบางอย่างเขาก็เฮฮามาดีๆเมื่อตกบทโศกเราก็ต้องโศกให้มันถึงโศกให้มันถึงเศร้าให้มันถึง
ต่อไปฟัง
ลองเบิ่งเออ
ไก่ หัดว่าไปน้ำไก่เพราะว่าแม่
เมื่อมันได้
บ่กล้าว่าย้อนว่าแม่บ่เคยว่าของผู้ชาย
พูดพูด
แม่บ่กล้า
แม่นพ่อบอกแม่ยิ่งพ่อก็บอกแม่นมาสอบมันนี่ก็สิบอกแม่ปีผ้าหมูลำเด้อลำโศกเพราะว่ามันมันเขาทรงเขาบ่ได้มันมันเป็นเสียงสูงเนาะเวลาลำโศกมันดัน
มันมันคนละเสียงเลยพ่อมันจะซ้อนยาก
แล้วกินขนมลงทอง
ว่าขึ้นหอมไม่ว่าเป็นกลัวหลดอะ
แล้วกินขนมลง
ถือว่าถือว่าว่าให้ฟังว่าให้ยินก่อน
ทอง
ลองเบิ่ง
เดี๋ยวจะใส่ละหมา
และกินขนมลงทอง
เอ้ากูว่าไป
คือเก็บหน่วงทรมาน หูตาลายบ่เห็น หูตาลายบ่เห็นหยัง
หูตาลายบ่เห็นหยังมา
มาสร้างเป็นแนวนี้
หูตาลายบ่เห็นหยัง
เออ
มาสร้างเป็นแนวนี้
เออ
แนวนี้
อาการนี้บ่เคยพอ ทั้ง
บ่เคยพ่อเคย
นี่ก่อน
อาการนี้บ่เคยพอ
บ่เคยเด้บอลว่าบ่เคยเด้
อาคี
อาการนี้บ่เคยพ่อ
บ่เคยพอ
เคยตรงๆ
บ่เคยพอ
เออ
ว่าแล้ว
อาการนี้บ่
เป็นเมียไงพระเอกกันแล้ว
ทั้งสี่คนเฮาเนาะวันนี้มาเป็นตางมาเป็นตาง
บ่แม่นมันสะเอื้อนได้ลูกวันนี้มาเป็น
บอกกูลำก่อนหนึ่ง
มาเป็นตังเด้มันเป็นไห้เด้
ตาง
มันเป็นก่อน
มันบ่เป็นตังเป็นตังเด้
นี่กระเป๋ามาพี่หยุดกระเป๋า
มาเป็น
สี่คนเฮา
ตาง
วันนี้มาเป็นตัง
เออเบิ่งลูกๆดักเบิ่งแล้วว่าบ่หยุด เบิ่งบอมแบมเลี้ยวเบิ่งทาง
เบียร์แล้วหนูเบียร์
เบนำ
พ่อต้องเล่นแบบนี้จริงๆเออลูกสี่คนเราน้องวันนี้มาเป็นตางมาเป็นตางเลย
ก็ต้องเบียร์
มันบอมสิให้แบมสิให้นะพอหยุดแล้ว
เหมือนกันบอมบอมแบบเหมือนกันเวลาเวลาเล่น ก็มันมันก็จะดันมาเหมือนกัน
ต้องเขาต้องอินในบทบาทแล้วว่าจะของสิตายเป็นจังไดแต่มุ้ยพัวพี่เมย์อยู่
มันโศกไอ้หลวงบอลมามาเป็นตั้งมาเป็นตั้งกันจะเลย
มาเป็น
วันนี้มาเป็น
แล้วมันนี่เป็นไอ้บ้าน
มาเป็นตังร้องสะเอื้อนใส่ดิ
และกินขนมลงท้อง
แม่ สุรมานี่
บาอย่าบาบอกกล้าบาว่าเต็มเต็มเสียงพ่อแล้วสิได้ยินว่าสิบอกได้
พอกันไม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง
สี่คนเฮา.